โอเควันนี้ก็มาสอนปรับ setting ตัวรำนะครับใครได้มาอยากภาพแปลกๆหรือว่าตัวรำๆนะก็เดี๋ยวไปดูในคลิปนี้ได้เลยครับ อันดับแรกนะให้เราพิมพ์ซ้ายมือนะครับซ้ายล่างนะครับ gpedit นะ gpedit.msc นะครับ แล้วก็เจอหน้านี้นะครับ แล้วก็ให้พับไปดิสผมนะครับ ก็แจกในห้องฟรีนะครับ ก็จะมีโค้ดให้เลยนะ แล้วก็ไปที่คำว่า Windows นะครับ Windows Setting นะ แล้วก็ Policy นะครับ แล้วก็คลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ Create New นะครับ ตั้งชื่อนะครับก๊อปมาเลย frame ไหนนะ แล้วก็ ปรับตรงนี้นะครับ ให้เป็น1นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น1นะ แล้วก็ next ไปนะครับ ส่วนอันนี้ตรงนี้ให้ปรับเป็นนี่นะครับ frame process นะ ตรงนี้ก็กด next ไปได้เลยนะครับอ๋อตรงนี้ก็ next ไปนะ finish นะ ก็เรียบ
คียากขึ้นอ่ะ ส่วนใครที่กำลังมองหาทีมดีร้านดังๆนะผมก็มีตัวช่วยนะ นี่พวกนี้นะ ราคาถูกกว่าต้นร้านมากๆอ่ะโคตรดีอ่ะผมบอกให้เลยนะ คุณก็มาสั่งซื้อก็ได้นะประมาณนี้ขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้านะ สุขสันต์ปีใหม่นะทุกคนก็ขอให้ทุกคนชีวิตเจริญเจริญเด้อ ก็เล่น FiveM กันก็ หานัดหาอะไรกันให้ได้เยอะๆเด้อทุกคนประมาณนี้ขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าครับ